อืมน้ำลายแตก อืม แซ่บมาก อ๋อ ก็ตำแซ่บทำไมเนี่ย มาลินฟ้าหน่อย ไปพออยู่ตลาด มีพี่น้องเพิ่นอยากกินอยู่จ้ะเดี๋ยว สิส่งไปให้กินอยู่เนาะจ้ะเห็นเพิ่นทักหาหมวย ซื้อมาแล้วจ้ะ อืม หอยเป๋าฮื้อ